เนฟ แคมป์เบลล์อำลา Scream ได้แล้วคนสวมบทมาดอนน่านักแสดง Hot Shot เตรียมลุ้นภาค สาม ตามกระแส Top Gun สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับข่าวสารในวงการภาพยนตร์นะครับ มากันเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียว YouTube Major Group นะครับ ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ข่าวแรกเรามาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับหนังชุด Scream กันดีกว่านะครับ กระแสหนังชุด Scream กำลังมาดีๆนะครับ แต่ล่าสุดกลับมีข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับหนังชุดนี้ครับ เพราะเนฟ แคมป์เบลล์นักแสดงที่รับบทนำให้กับ Scream มาตลอดทั้ง ห้า ภาคได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับว่า เธอจะไม่กลับมาแสดง Scream ในภาคที่ หก อย่างแน่นอนครับ แล้วยังให้เหตุผลอย่างชัดเจนนะครับว่าการที่เธอเนี่ยตัดสินใจถอนตัวจากหนังชุดนี้เป็นเพราะปัญหาเรื่องค่าตัวครับ โดยเนฟ แคมป์เบลบอกว่าเธอไม่ค่อยพอใจกับข้อเสนอที่ผู้สร้างให้ค่าตัวแบบไม่ค่อยเห็นคุณค่ากันสักเท่าไหร่ครับ สุดท้ายเมื่อไม่สามารถเจรจาได้ลงตัวเนฟ แคมป์เบลก็เลยขอประกาศว่าเธอขอยุติบทบาทกับ Scream ลงแค่นี้ครับเนฟ แคมป์เบลปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับเรียกว่าเล่นหนังชุด Scream มาตั้งแต่ยังสาวครับจนทำให้เธอและตัวละครซิดนีย์เพรสคอตเนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานไปแล้วครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ตำนานของหนังชุด Scream นะครับแต่กลายเป็นตำนานของหนังเชือดกันเลยทีเดียวครับซึ่งก็คงไม่มีดาราคนไหนนะครับที่จะเล่นหนังแฟรนไชส์ slash ฟิล์มชุดเดียวกันติดต่อกันได้ยาวนานขนาดนี้ครับและการออกมาประกาศครั้งนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายครับเพราะ Scream ภาคที่ห้าเนี่ยที่ใช้ชื่อว่า Scream เฉยๆโดยไม่มีเลขห้อยท้ายเนี่ยถือว่าทำรายได้ดีครับทะลุหนึ่งร้อยล้านเหรียญสหรัฐหลังจากที่หนังชุด Scream ภาคก่อนรายได้ตกลงไปพอสมควรครับโดยหนัง Scream ภาคล่าสุดนะครับยังลดทุนสร้างลงเหลือเพียงแค่ยี่สิบสี่ล้านเหรียญสหรัฐครับแต่กลับทำเงินเพิ่มขึ้นได้อย่างที่บอกมาครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพราะนโยบายการลงทุนแบบนี้หรือเปล่าที่ทำให้เนฟ แคมป์เบลดูไม่ค่อยพอใจก็เลยเลือกจะถอนตัวออกจาก Scream ไปครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าจะเสียนักแสดงนำไปแต่โปรเจกต์หนัง Scream ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างแน่นอนครับแล้วก็มีการประกาศสร้างภาค หก ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยจะมีนักแสดงที่ปรากฏตัวในหนังทุกภาคอย่างคอร์ตนี่คอกซ์กลับมารับบทอดีตนักข่าวที่ตอนนี้กลายเป็นนักเขียนนะครับตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งของเรื่องที่สำหรับคนดูแล้วก้ำกึ่งจะเอาใจช่วยหรืออยากจะให้โดนสักทีครับเพราะทำอะไรน่ารำคาญอยู่เรื่อยๆเหมือนกันครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตัวละครที่รอดชีวิตมาจากหนังภาคที่แล้วสี่ตัวก็จะกลับมามีบทบาทเหมือนเดิมครับโดยเรื่องราวในหนังภาคใหม่จะว่าด้วยเรื่องราวของตัวละครสี่ตัวจาก Scream ภาคที่ห้าตัดสินใจเดินทางไปอยู่ที่อื่นเพื่อหนีจากประสบการณ์อันเลวร้ายที่เกิดขึ้นครับโดยหนังจะยังได้เฮเดน เพนนิเทียนะครับที่เคยมีบทในหนังภาค สี่ Return กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆหนังชุด Scream ครับเพราะตัวละครตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ Scream หก เปิดกล้องไปวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับซึ่งไม่ต้องรอกันนานครับเพราะหนังแนวนี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายกันนานไม่มีอะไรซับซ้อนอยู่แล้วครับ กำหนดฉายก็คือมีนาคมปีหน้าครับ แล้วถ้า Scream ภาคที่ หก สามารถสานต่อความสำเร็จของ Scream ภาคที่ ห้า ได้แล้วก็มันอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกกับสตูดิโอครับว่าหนังชุด Scream อาจจะไม่ต้องการซิดนีย์เพรสคอตก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับ มาดูอัปเดตข่าวกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากหนังอัตชีวประวัติของมาดอนน่าครับ มีข่าวจะสร้างกันมาพักใหญ่นะครับ จนตอนนี้มีการตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับว่าผู้สร้างตัดสินใจเลือกจูเลียการ์เนอร์ที่ดังมาจากซีรีส์โอซาร์กนะครับมารับบทเป็นมาดอนน่าในตอนสาวครับ และขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการยื่นเสนอเจรจาเพื่อเซ็นสัญญาครับ อีกไม่นานน่าจะมีการ confirm อย่างเป็นทางการครับ โดยหนังเรื่องดังกล่าวเป็นผลงานในการกำกับของมาดอนน่าเองครับ แล้วตัวมาดอนน่าก็จะเป็นผู้สร้างเองด้วยครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นคงไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการบิดเบือนชีวิตของศิลปินเหมือนหนังที่เกี่ยวกับศิลปินก่อนๆหน้านี้ที่เคยสร้างกันมาครับ เพราะต่อให้บิดเบือนมันก็เป็นการบิดเบือนที่เจ้าตัวทำเองครับ สุดท้ายครับกระแส Top Gun Maverick ยังไม่จางลงนะครับ Top Gun Maverick กลายเป็นหนังฮิตระเบิดเลยครับเกินกว่าที่หลายฝ่ายคาดเอาไว้ รายได้จากสัปดาห์ สอง ก็สูงมากๆครับถึงแม้ว่าจะตกลงจากสัปดาห์แรกเล็กน้อยครับผิดวิสัยของหนังฟอร์มใหญ่ทั่วไปนะครับซึ่งตามข้อมูลเนี่ยบอกว่า Top Gun Maverick สามารถดึงดูดกลุ่มคนวัยกลางคนให้ออกจากบ้านมาดูหนังได้เยอะอย่างเหลือเชื่อครับซึ่งความสำเร็จของหนัง Top Gun Maverick นะครับส่งแรงกระเพื่อมไปสู่หนังยุคเดียวกันนะครับอย่างแฟรนไชส์ที่ชื่อว่า Hot Shot ครับซึ่งถ้าใครเกิดทันยุคนั้นนะครับน่าจะจำหนังเรื่อง Hot Shot ได้เป็นอย่างดีครับโดยจอห์นคาเยอร์หนึ่งในนักแสดงนำของ Hot Shot เกิดปิ๊งไอเดียครับถึงขั้นออกปากชวนชาลีชีนพระเอก Hot Shot ว่าเราน่าจะสร้าง Hot Shot สาม ออกมาบ้างนะตามกระแสความสำเร็จของ Top Gun Maverick และมั่นใจว่า Hot Shot เองก็น่าจะมีแฟนรุ่นเก่ารอดูอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกันครับและนี่คือทั้ง สาม ข่าวนะครับ จาก Major Movie Talk Short News นะครับ ที่ผมจีนวิวไฟเดอร์หยิบมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังในสัปดาห์นี้นะครับ คราวหน้าจะกลับมาพร้อมกับข่าวของหนังเรื่องใด อย่าลืมติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ ฝากทุกคนนิดหนึ่งกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับ เพราะเนื้อหาเหล่านี้สร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะครับ วันนี้หมดเวลาของผมจีนวิวไฟเดอร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ